วันนี้ผมจะพามาเพาะ ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ คลิปเดียวไม่น่าจบ เพราะว่ามันหลายขั้นตอน เดี๋ยววันนี้ขอเป็น ก่อนทับถาดแล้วกันเดี๋ยวมาดูนะครับ ขั้นตอนแรกคือ การเตรียมดินนะครับ ดินผมซื้อดินทั่วไปเนี่ยฮะผมใช้ตัวนี้ ผมไม่มีขายนะครับ ดิน ก็คือมันมีดินปลูกกับดินเพาะเนาะเวลาเราไปซื้อ เน้นเป็นดินเพาะครับผมเพราะว่ามันจะมี เกล็ดดำเยอะเนี่ยแบบนี้ ก็เอามาแล้วก็ ผมใช้เข่งตัวนี้ตะกร้าตัวนี้ในการร่อน ก็คือเราเทใส่ไปนี้จากนั้นก็เขย่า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 ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ลงแป๊บเดียวครับ อันนี้คือดินที่สำหรับเพาะนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู เวลาเราใส่ไปข้างในของผมไม่ใช่ถาดเพาะเมล็ด ไอ้ต้นอ่อนทานตะวันโดยเฉพาะนะครับ มันเป็นถาดที่ตอนนั้นอ่ะผมทำเมื่อหลายปีก่อนครับ ผมไม่ได้ทำมา2 ปีแล้ว อันนี้ก็เลยเสียงเขาเรียกว่า โลกมันเรียกร้องนะผมก็เลยต้องทำทีนี้ ถาดเพาะของผมไม่ใช่แต่สามารถทำได้นะครับ ทีเนี้ยเวลาเราเติมดินเข้าไปเนี่ยในถาดเนี่ย ก็สูงประมาณเกือบ1ข้อนิ้วแล้วกันกะเอานะครับ มันไม่ต้องเป๊ะหรอกต้องเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ก็กะเอาหนาเกินไปมันก็เหลือดินเสียดายครับ บางเกินไปรากมันก็จะ ไม่ค่อยอยู่เวลาเราตัดมันก็ตัดยากก็เอาให้มันเหมาะสม ความเหมาะสมของผมก็คือที่ประมาณเกือบ1ข้อมือ ไม่ต้องกดให้แน่นนะครับ ตอนนี้ และทีนี้มาดูเมล็ดพันธุ์ครับ การเตรียมเมล็ดพันธุ์ ผมก็จะหมดแล้ว อย่าให้รากมันงอกยาวนะครับ ถ้ารากงอกยาวเนี่ย เวลาเราไปปลูกเนี่ย รากมันจะชอบลอย ถึงเราจะ ทับถาดหนักขนาดไหนก็ตาม ถ้ารากมันยาวเกินไปมันก็ไม่โอเคนะครับ ของผมทำอย่างนี้ เจอเศษแบบนี้เอาออกเลยนะครับ มันเป็นหนึ่งในสาเหตุของเชื้อรา กับเมล็ดที่บางทีมันไม่สมบูรณ์เนาะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ สามารถ คัดเลือกก่อนที่เราจะไปแช่น้ำได้ ผมจะแช่เมล็ดเนี่ย ผมจะแช่ช่วงเที่ยงนะครับ แช่น้ำช่วงเที่ยง แต่เวลาเราแช่เนี่ย ควรล้างสัก 3-5 ครั้ง เอาง่ายๆหลายครั้งยิ่งดีครับ เพราะว่าป้องกันพวกเชื้อราด้วยในส่วนตรงนี้ ผมจะล้างประมาณ 4-5 ครั้งนี่แหละ ผมแช่น้ำไว้จากเที่ยงไปถึงประมาณ 4 โมงเย็น จากนั้นผมก็จะบ่มเมล็ดต่อก็คือเอาผ้าเนี่ยมารอง แล้วก็ให้น้ำเนี่ยมันสะเด็ดน้ำออก ตามนั้นเนี่ยก็คือ บ่มเมล็ดนั่นแหละผมบ่มไว้ตั้งแต่5 โมงประมาณ 4-5 โมงฮะประมาณนั้นเลยเพราะว่ามันไม่ได้ฟิกเวลาแน่นอนคือผมไปรับลูกจากโรงเรียนเสร็จเนี่ยผมก็จะบ่มเมล็ดพันธุ์ไว้ แล้วผมก็จะเอาต้นอ่อนทานตะวันไปส่ง น่าจะ 4-5 โมงนั่นแหละครับ จากนั้นตอนเช้า เช้ามาประมาณ1 โมงกว่า1 โมงแล้วกัน รากมันจะประมาณนี้ ถ้าผมรอไปอีกนานหน่อย ผมไปส่งผักสลัดกลับมาก่อนเที่ยงเนี่ยรากมันจะยาว ถ้ารากยาวเวลาปลูกมันไม่ work นะครับ ผมก็จะชอบปลูกแต่รากประมาณเนี้ยมันจะดีกว่า ผมปลูกผมใช้น้ำหนักเนี่ย 2.4 ขีดครับ2ขีด 2.4 ต่อ1ถาด ตรงเนี้ยถ้ามันบางเกินไป ถ้าเพื่อนๆใส่บางเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยมันไม่ตรง มันจะโค้งจะงอจะบุดจะเบี้ยว มันจะแลไม่สวยเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทับไป เพาะหนาเกินไป มันก็จะมีเมล็ดบางส่วนที่รากเขาไม่ลงไปในดินนะฮะ มันจะเป็นรากลอย ซึ่งมันก็จะทำให้ต้นเนี่ยไม่งอกขึ้นมาเหมือนกัน มันงอกก็งอกสั้นๆ มันไม่โอเค ดังนั้นความเหมาะสมตรงนี้ก็ดูเอานะครับ อย่างของผมเนี่ย ถาดที่ไม่ใช่ถาดเพาะต้นอ่อนทานตะวันของผมเนี่ย ผมใช้ที่ 2.4 หลังจากที่ผม บ่มเมล็ดแล้วนะครับ จากนั้นก็โรยไปเลยครับ ก็จะเกลี่ยเมล็ดโดยใช้อุปกรณ์สำเร็จรูปผมนี่แหละ นะแป๊บนึงผมโยกย้ายก่อน เดี๋ยวผมโรยให้ดูแล้วกัน แม่ถ่ายหน่อย โรยมือซ้ายไม่ถนัดครับ ผมถนัดขวา ถ้าถนัดซ้ายนี่เป็นพวกศิลปะเลย ก็โรยไปเลยฮะเนี่ย โรยตามความถนัดของเรานั่นเลยครับ เวลามีกล้องถ่ายการโรยผมนี่จะเกร็งเลยนะครับ มันจะไม่เป็นธรรมชาติทันทีเลย น่าจะอายกล้องนะครับ ดูเอานะครับ ตรงไหนมันบางมันหนาก็ จัดเพิ่มไปได้ ของผมอยู่ที่ 2.4 มันจะพอดีในส่วนที่ผมคิดว่ามันพอดีสำหรับผม เพราะว่าเมื่อวานผมตัดไปก็ 3 ถาดได้ 4 โล ก็ถุงละโลหนึ่ง 1 โล 1 ขีดแต่ผมก็ใส่ให้เขาเกินอยู่ครับ ไม่ได้ใส่แบบเป๊ะๆ เพราะว่าเราขายยังไงก็ต้องเกินให้เขาอยู่แล้ว แค่นี้ครับ มา โรยแบบนี้ จากนั้นก็ เนี่ยฮะ เกลี่ยก่อน เกลี่ยให้เมล็ด
อย่าซ้อนกัน
มันอย่าซ้อนกัน อย่าทับกันนะฮะ เกลี่ยเรื่อยๆ พอเราเกลี่ยเสร็จ ก็กดเลยฮะ กดให้มันแน่นน่ะ ให้มันแน่นเลยเลยครับ เอาตรงๆเนี่ย เอาให้มันแค่มันจมดินน่ะ คือถ้าตอนที่เราเตรียมดินเนี่ย เรากดดินแบบนี้ ถ้ากดดินแน่นเกินไปเนี่ย เมล็ดมันก็จะจมยาก ถ้าโรยดินทับไปจากข้างบน เวลาต้นอ่อนเขางอกขึ้นมาเนี่ย มันจะมีดินติดอยู่ที่ใบครับ ซึ่ง เวลาเราบางคนบอกก็ล้างสิ ถ้าไม่มีดินติดกับดินติดอันไหนมันล้างง่ายกว่ากันนะครับ แค่นั้นเนี่ย ก็ผมไม่โรยทับหรอกครับ ก็ทำแบบนี้เอามันโอเคกว่า จากนั้นก็รดน้ำครับ รดน้ำเสร็จ เดี๋ยวผมถ่ายตอนรดน้ำให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ